สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยให้ช่างมาติดกระจกให้ลูก มาติดช่วงครึ่งมื้อพี่น้อง ติดได้หลายช่องแล้ว
มันก็หลาย
สามได้สี่ช่องแล้ว ช่างสีก็ยังบ่มีเวลาว่าง พอดีลุงช่างมากับลูกชายสองคน ลุงถ้าเราทาสีเราต้องซื้อไอ้ที่ว่า กระดาษกาวหรืออะไรน่ะมาติดไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยเนาะ
ไม่ต้องเลยเพราะว่าตัวนี้มีแล้วนี่
อ๋อ
มีสติ๊กเกอร์อยู่แล้วไม่ต้อง
เพราะว่าหนูถามช่างปูนที่เขาทำให้เขาบอกว่าต้องซื้อมาติดหนูก็เลยหนูข้องใจ
ไม่ต้องติดทำไมอ่ะ
เนาะ
ติดตรงไหนล่ะ
นั่นแหละถึงว่า
ติดตรงไหนล่ะตรงนี้มันก็ กันเปื้อนอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่
นอกนี่ ไปติดตรงไหนก็เราก็ทาสีจะทารอบนี้เองนี่
เดี๋ยวหนูจะทาสองคนสองตายายนี่แหละช่าง
ทาสองคนก็ได้ใครก็ทาได้สีเนี่ย
ใช่หนูค่อยๆทาไปเนาะ
ครับเขาก็ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่หนูผสมมาแล้ว
ถ้าเหนียวถ้ามันเหนียวปุ๊บถ้าสีผสมน้ำเราก็ใส่น้ำไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
ถ้ามันเหนียว
แต่มันไม่มีเวลาลุงพอดีฝนตกตัดหญ้าไม่ได้ก็เลยทาไปทีละนิดทีละหน่อย
ครับอย่างนั้นแหละ
มันจะได้ประหยัดเนาะ
วันหนึ่งกี่บาทแล้วล่ะ
โอ้ช่างใหญ่เขาก็คิด500แหละลุง
นั่นแหละดูสินั่นน่ะมันก็ได้เลยเนาะ
แต่ถ้าเป็นช่างเล็กก็300 400แล้วแต่
300 350อย่างต่ำ
ใช่ กรรมกร300
เนี่ย ตรงนี้แหละมันลำบากกว่าเขานี่มันตะแคงนี่ ปูน
มันมีที่ล็อกไหมลุง
มี
เวลาสมมติว่าเราติดอย่างนี้เราจะไปข้างนอกเรามัน
เราก็ล็อกข้างใน ล็อกหมดเลย
อ๋อมันมีกุญแจหรือว่ายังไง
ไม่ล็อกเอง
อ๋อมันมีที่ล็อก
ครับเนี่ยตัวนี้แหละตัวล็อกมัน
อ๋อ หนูไม่รู้เนาะ อ๋อ
เนี่ยตัวนี้แหละตัวล็อกมัน
อ๋อจ้ะ
ล็อก ต้องเช็คตรงนั้นก่อน
ให้ลุงเช็คให้ใส่ติดอะไรนะเขาเรียกว่ากาวหรืออะไรน่ะ
กาว ติดกงติดกาวหมดเลยโรคเนาะ
แน่นหมดเลยว่า
ครับแน่นหมด โอ้ย
ลูกชายก็เป็นงานช่วยงานพ่อได้ โอ้เก่งเก่งเก่ง
โอ้ไม่เก่งไม่ได้ ไม่เก่งไม่มีใครเลี้ยงนะ
ข้างหน้าลุงก็ติดให้ใช่ไหมบ้านหลังนั้นอ่ะ
ครับ
เ
ติดข้างหน้าบ้านประตูใหญ่นะ
ท่าไหร่ข้างหน้าน่ะ
ตัวนั้น15,000นะ
รอบบ้านเขา รอบบ้านเขาช่องละเท่าไหร่ล่ะ
ไอตัวนั้นเขาของตลาดเหมือนกัน
อ๋อ
ตลาดเหมือนกัน
เขาให้ช่างมาใส่ให้เลย
ครับ
อ๋อ
ของตลาดเหมือนกันมันมีวงกบเหมือนกัน
ลุงว่าสีมันคล้ายกันไหมนะไอประตูหนูกับหน้าต่างลุงน่ะ
กระจกนะคล้ายกัน
ใช่ โอเคเนาะ
เหมือนกัน
ม
สีชาเหมือนกัน
ันจะได้มองดูไม่ ผิดเพี้ยนหน่อย
ครับ
มันเข้าไม่ได้ใช่ไหมลุง
เข้าไม่ได้ตะแคงนี่มันตะแคงข้างนอกใหญ่ข้าง ตัวนี้มันใหญ่มาก เนี่ยจากตรงนี้แล้วขึ้นไป
ช่างหลายคนด้วยแหละ
นั่นแหละไปจับเขา ถ้าช่างเมาด้วยยิ่งไปใหญ่เลย
เขาไม่เมาหรอกลุงแต่ว่าบางคนก็ฝีมือบางคนก็อย่างว่าเนาะใจร้อนเนาะ
ธรรมดาเลย เรียกไปทั้งทางอื่นไป
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ใหญ่สำรวยในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะ